สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมวันนี้จะมาในหัวข้อเจ้าที่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ อยากจะบอกหรือว่าสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง ตั้งแต่ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างไหม หรือว่ามีใครได้ไปแบบเรียกว่านะ เรียกว่าไหว้เนาะไหว้เจ้าที่ตามที่เคยแนะนำไปเมื่อประมาณสัก3จากประมาณ3เดือนที่ผ่านมาเนาะนี่น่าเคยทำคลิปนี้เอาไว้เนาะ หรือบางคนจะแบบว่าเอ้ยไม่ทำเลยลืมไปเลยนู่นนี่นั่นก็มาดูกันว่าคราวนี้ท่านอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้างนะคะ ความเป็นไปในตัวของคุณหรือความเป็นไปภายในบ้านของคุณนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่าเป็นส่วนพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่า ทาโร่เข้ามาได้เช่นกันค่ะ โอเค มาดูพลังงานใบแรกของคุณ พิจิก ออราเคิลใบนี้นะคะ เจ้าที่ของคุณนะคะ ได้บอกว่าคุณเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างคุณกำลังจะประสบความสำเร็จหรืออาจจะหมายความว่า ความสำเร็จของคุณอ่ะมันได้กว้างออกไป ขยับขยายออกไปกว้างแผ่ไพศาลแผ่อาณาจักรออกไปอะไรบางอย่าง บางคนนะคะ ความสำเร็จในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องราวของ อย่างเช่น ในเรื่องของการเงิน การเงินมันอาจจะแบบเรียกว่าดีขึ้นขยายกว้างมากขึ้น บางคนจะแบบว่าทำธุรกิจในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็อาจจะแบบเหมือนกับว่ามันแผ่ขยายออกไปอีก ความสำเร็จมันกว้างออกไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกนะคะ แล้วดูไพ่พระพุทธเจ้านะคะ ประโยคที่ท่านอยากจะพูดถึงคุณก็คือ ท่านบอกว่าสมบัติชิ้นแรกของคุณนะคะ ก็คือการได้ดูแลคนรอบข้างนะคะ ใบที่2สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรวดเร็ว คุณจะทำอะไรคุณรีบทำได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณสามารถเอาชนะปัญหาของคุณได้ ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ใบนี้ เมื่อไหร่ที่พรสวรรค์ของคุณนะคะ เปล่งประกาย โชคของคุณก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามสเต็ปตามจังหวะของเขานะคะ คือนี่น่ารู้สึกว่า4ใบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับ ออราเคิลนี้มากๆ ที่บอกว่าความสำเร็จของคุณนะคะ มันได้ถูกขยับขยายออกไป มันขยายเป็นวงกว้างออกไปอีก มันไม่ได้แบบแคบลงแคบลงนะ แต่เราสามารถว่ามันขยายออกกันเนาะ มันเป็นเหมือนแบบโชคชะตาชีวิตของคุณมันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ อะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญคือการได้ดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนข้างๆกายของเราด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอก เรามาดูพลังงาน ในตัวคุณหรือพลังงานภายในบ้านของคุณสินะคะ ว่าท่านจะบอกหรือสื่ออะไรกับคุณบ้าง นี่น่าขอดูเจ้าที่ก่อน เจ้าที่ท่านเป็นยังไงบ้าง ใจดีไหม ท่านอยู่สุขสบายไหมนะคะ <laughs> ท่านอยู่สุขสบายไหม <laughs> อ่ะมาดู ไม่ต้องซีเรียสกันนะคะ10ถ้วย3ไม้เท้า1ดาบ5ไม้เท้าถ้าถามว่าท่านใจดีไหมนี่น่ารู้สึกว่าท่านใจดีท่านน่าจะเป็นเหมือนบรรพบุรุษคนในบ้านของคุณนะคะอาจจะเป็นรุ่นทวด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 ไปแล้วอะไรประมาณนี้คือท่านเหมือนแบบว่าท่านวนกลับมาดูแลลูกหลานภายในบ้านเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวเพราะท่านพยายามจะบอกว่า เป็นเหมือนคนในบ้านคนในครอบครัวของเธอนั่นแหละนะคะพิจิกอะไรประมาณนี้นะคะคอยช่วยเหลืออยู่คอยช่วยเหลือทุกวิถีทางไม่ได้ช่วยเหลือแค่เธอคนเดียวนะพิจิกยังคงคอยช่วยคนในบ้านคนในครอบครัวของเธอด้วยนะคะท่านดูใจดี ท่านเป็นคนที่ ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งไม่ชอบความวุ่นวายแต่ท่านอะคอยช่วย คอยช่วยคอยช่วยทุกครั้งนะคะแล้วก็ ท่านรู้ว่าคุณอะเหมือนมีการวางแผนคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง เป็นลักษณะเหมือนเป็นการขยับขยายอะไรบางอย่างขยายในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการขยายกิจการ ขยายงานอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นเหมือนแบบคุณกำลังมองความเติบโตในเรื่องของการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนาะเรื่องงานนะคะท่านบอกว่าท่านคอยช่วยคุณอยู่คอยผลักดันชีวิตของคุณให้ดีขึ้น แต่อย่าลืมท่านก็พอนะคะอันนี้คือความใจดีของท่านนะนี่น่าจะว่าท่านใจดีมาก ท่านดูอบอุ่น ท่านดูอบอุ่นเป็นเหมือนเป็นเครือญาติของคุณอะ อ่ะ ภายในบ้านของคุณเป็นยังไงบ้างหรือเรื่องราวของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ The Moon 10 เหรียญ 7 ไม้เท้า 7 เหรียญ The High Priestess Wheel of Fortune 2 เหรียญ อัศวินถือเหรียญ 8 ถ้วย 1 เหรียญนะคะ คือท่านบอกว่า เอาเรื่องของการไหว้ท่านก่อนนะคะเรื่องของการไหว้ท่านน่ะจริงๆน่ะท่านบอกว่าท่านก็อยู่ตรงนี้แหละคอยช่วยคุณอยู่มันก็จะมี บ้างบางจริงๆอ่ะท่านบอกว่าคุณอ่ะก็เขาเรียกว่านะ คือ เขาเรียกว่าเอาดอกไม้ไหว้ท่านมีดอกไม้มีของถวายท่านนะคะแต่การถวายบางทีอาจจะแบบไม่ได้สม่ำเสมอไม่ได้ทุกวันนะคะแต่ก็ไม่ได้ลืมท่านลักษณะเหมือนกับว่าแบบอาทิตย์หนึ่งไหว้ท่านครั้งหนึ่งนะคะบางคนจะบอกว่าแบบทุกวันพระค่ะอะไรประมาณนี้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งคือทุกวันพระก็ได้นะคะอาจจะเป็นอารมณ์แนวประมาณนั้นทุกครั้งแล้วทีนี้ท่านบอกว่า ภายในตัวบ้านของคุณเนี่ยคือเราหรือรอบๆบริเวณบ้านของคุณน่ะ คือนี่น่าเห็นเป็นภาพเหมือนจะมี เหมือนมันมีน้ำไหลผ่านอยู่บริเวณภายในบ้านของคุณ ไม่รู้เป็นคลองน้ำเก่าหรือเปล่าเนาะแต่ว่าท่านบอกว่า บ้านของคุณอ่ะมันเป็นพลังงานที่ ไม่รู้ว่านีน่าไปส่องบ้านใครก็ไม่รู้ตอนนี้แต่นีน่าต้องบอกก่อนว่านีน่าไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะแต่มันเห็นแค่มันเรียกว่านะมันเผอิญไปเห็นภาพของบ้านหลังนี้ มันเป็นภาพเหมือนกับว่ามันเคยเป็นคลองน้ำเก่าแล้วก็เหมือนกับว่า ตัวของคุณหรืออาจจะเป็น บรรพบุรุษของคุณหรืออะไรก็ตามนะคือเหมือนกับแบบเขาเรียกว่านะ เอาดินไปถมทับที่เก่าที่มันเป็นคลองน้ำอะค่ะมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแล้วเผอิญว่าที่คลองน้ำตรงเนี้ยมันเป็น คนโบราณเขารู้กันว่า ถ้าตรงนี้มันเป็นที่คลองน้ำไหลผ่านนั่นหมายถึงทางผ่านของดวงวิญญาณทางผ่านของผีสัมภเวสี แล้วเผอิญว่าอาจจะเป็นรุ่น คุณพ่อรุ่นคุณตาคุณทวดอะไรก็ตามคือเหมือนกับว่าเอาที่ดินนะคะไปเอาดินไปถมที่ตรงนี้ให้มันแบบตื้นขึ้น ให้แล้วก็ปลูกบ้านสร้างขึ้นอะไรประมาณนี้คือน่าเห็นเป็นภาพแบบนี้นะคะแล้วก็ประเด็นก็คือมันเป็นทาง นั่นแหละเนาะทางผีผ่านเลยอะไรก็ตามมันจะเป็นคืนที่แบบว่า พอแบบเหมือนแบบพอเข้า เหมือนพอถึงคืนเดือนมืดน่ะเหมือนเป็น มันเป็นแบบ ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวง แต่หมาหอนจะมี อารมณ์แบบอาการแบบหมาหอนอะไรประมาณเนี้ยคือท่านบอกแบบนี้อะค่ะ เป็นประมาณนี้แล้วก็ท่านก็บอกว่าคนในบ้านเนี่ยจะมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนมี sixth sense มีสัมผัส อะไรบางอย่าง แล้วก็มักจะดึงดูดพลังงานที่แบบว่าเป็นด้านลบด้านลบนี่หมายถึงคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้ค่ะดึงพลังงานเข้ามาในบ้านซะเยอะหรืออาจจะหมายความว่าบางทีคนในบ้าน มีคนใดคนหนึ่งคือเคยผ่านเรื่องราวของคำว่าการโดนของมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วท่านก็ได้บอกด้วยนะว่า ในบ้านเนี่ยที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ไม่ค่อยติดบ้านกัน อยู่ไม่ค่อยติดบ้านกันแล้วคือแบบว่าจะเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบ พอเวลามี อะไรนะคือเหมือนแบบ พอเวลามีบุญหรือมีอะไรอะที่นานๆทีอะจะมานอนจะมาอยู่อะไรกันประมาณเนี้ยจะไปบ่อยคือแบบว่าบางคนจะแบบว่าไปตั้งแต่เช้าดึกค่อยกลับสว่างค่อยกลับอะไรประมาณเนี้ยจะมีคนในบ้านเป็นประมาณนั้นนะคะ เพราะด้วยเหตุใด มันจะมีคำถามเพราะด้วยเหตุใดเพราะว่าที่ที่คุณไปทับเขาอยู่มันเป็นทางผ่านมันเป็นน้ำมันเป็นทางผ่านแล้วสิ่งเหล่านี้เขาก็จะพยายามผลักคุณออกไม่ให้อยู่บ้านไม่ให้อยู่ติดบ้านเลยทำให้คุณหรือตัวคุณหรือบริวารในบ้านจะอยู่ไม่ค่อยติดกัน นะคะ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะคะ บางทีบางคนสงสัยว่าทำไมอยู่ไม่ติดกันอะไรอย่างนี้เนาะทั้งนั้นที่แบบไหว้พระไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้ว แต่ด้วยความที่การไหว้พระหรือไหว้เจ้าที่น่ะคือ ด้วยความที่เราแค่ไหว้ แค่นั้นเองแต่เราไม่เคยยกบุญ ถ้าเรายกบุญให้เจ้าที่เราด้วย พลังบุญท่านก็จะเยอะมากขึ้น แต่บางคนลืม คือไหว้ก็จริง ไหว้ทุกวันพระ แต่ฉันลืมยกบุญให้กับเจ้าที่ ฉันไปทำบุญนี้มา ฉันลืมยกบุญให้กับเจ้าที่ พลังของท่านก็จะแบบเหมือนกับว่าต้านพลังงานที่อยู่ข้างนอกไม่ไหว อันนี้คือสำคัญมากๆที่นีน่าจะพูดนะคะ เพราะท่านบอกมาแบบนี้สื่อมาแบบนี้เนี่ยก็พูดไปตามที่ท่านบอกนะคะ ก็จะพยายามสื่อสารให้แบบ ให้ได้แบบชัดเจนให้มากที่สุด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเงิน คุณอยู่ที่นี่ เจ้าที่ท่านบอกว่าการเงินของคุณมักจะมีปัญหา คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่แบบทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเหมือนที่น่าบอก แล้วเงินของคุณมันเยอะเข้ามาเยอะมากๆ แต่เก็บไม่อยู่ เก็บไม่อยู่ มันจะมีเหตุที่ต้องจ่ายออกไป ไม่เหตุอันนึงก็ต้องเหตุอันนึง ไม่มีเหตุให้ต้องเสีย มันก็ต้องมีเหตุให้เสียอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นแบบนั้น คุณจะเหนื่อย เหนื่อยกับคู่แข่งที่ทำงานด้วยไม่พอ คุณยังเหนื่อยกับการเก็บเงินของคุณด้วย มันเก็บไม่อยู่ เก็บเงินไม่อยู่ มันรั่วไหล เหมือนที่น่าบอกอะ ที่มันทับทาง เงินมันก็ไหลออก อะไรประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะ มาดูซิว่าท่านอยากให้คุณทำอะไรให้ไหม ถ้าอยากจะให้คุณทำอะไรให้ไหมจริงๆนะท่านบอกว่าคุณเป็นคนขยันมากทำงานมากแต่สงสารคุณมากๆคือไม่มีเงินจะเก็บเลยท่านบอกแบบนี้แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าอาจจะมีบริวารในบ้านที่เป็นผู้ชายอายุวัยประมาณกลางคนเนาะอายุประมาณสัก35ไม่เกิน45จะมีคนคนหนึ่งที่ คือจะมีปัญหาคือเรื่องการเงินอยู่บ่อยๆบางทีอาจจะแบบทะเลาะกันกับคุณเรื่องของการเงินอยู่บ่อยๆหรืออาจจะหมายความว่าแบบ เขาเรียกว่านะเป็นลักษณะเหมือนแบบเอาเปรียบคุณเรื่องของการเงินคุณหาเงินเก่งพอได้เงินมาปุ๊บคนคนนี้ก็จะแบบเหมือนกับว่าต้องแบบมา รีดไถเงินกับคุณอะไรประมาณนี้คือลักษณะหมายว่าแบบ เอะอะอะไรนิดนึงก็ต้องแบบพิจิกขอเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินมาซิอะไรประมาณเนี้ยคือคุณจะเหนื่อยกับคนคนนี้ เขาคนคนนั้นน่ะคนที่น่าบอกไปเมื่อสักครู่ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเหมือนเขาชอบทำอะไรแบบลับๆแอบแบบลับๆซ่อนๆเป็นประเด็นปัญหาเรื่องของการเงินล้วนๆทำให้คุณเหนื่อยใจพอคุณหามาได้ปุ๊บเขาก็เอาของคุณไปผลาญอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นการเป็นไปผลาญเงินของคุณให้เสียอะไรประมาณนี้อะค่ะ เนี่ยท่านบอกแล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ขออะไรจากคุณเลย ท่านไม่ได้ขออะไรมากจากคุณเลยแต่ จุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า ด้วยความที่ท่านชอบคนขยันชอบคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ไม่ชอบการทะเลาะกันของคนในบ้าน นะคะ ท่านเลยขออันนึงที่ผ่านกับนีน่ามาท่านบอกว่า อยากให้มีไฟ หลอดสีส้มๆ นะคะประมาณสัก5หลอด5ดอกหลอดกลมๆหลอดกลมๆอะค่ะ อันเล็กๆเนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะ หรืออาจจะประมาณเท่านี้ก็ได้เนาะเท่าฝ่ามือก็ได้เนาะแล้วแต่เลยคือที่เราจะหาได้เอาประมาณสัก5ดวงแล้วก็ เขาเรียกว่านะส่องไปที่ ตัวของศาลของท่านบางคนอาจจะแบบว่าตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่อะไรประมาณนี้ค่ะก็ลองเอาเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะตอนนี้คือโซลาร์เซลล์มันเยอะแยะมากมายเลยขอสักประมาณ5ดวงแล้วก็ไปปักไว้ก็แบบเอาไฟสาดไปที่ท่านส่องไปที่ท่านนะคะช่วยปรับพลังงานได้เหมือนกันนะคะแต่บางคนจะบอกว่าอาจารย์ อยู่ เป็นหอพักคอนโดอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่สะดวกตัวนี้ทำยังไงดี ถ้าเป็นคอนโดมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของคอนโดเนาะเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณอาจจะ เขาเรียกว่า ให้ทำยังไงดีเดี๋ยวนะถ้าเป็นลักษณะเป็นเหมือนคอนโดเนาะ เราบางทีถ้าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคอนโดบางทีเราก็จะไปบอกเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้เนาะท่านก็เลยแนะนำว่าสมมติว่าถ้าที่ห้องหรือคอนโดของคุณมีหิ้งพระ คุณสามารถประดับไฟ ค่ะ ประมาณ 4-5 ดวงเนี่ยแทนก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อปรับพลังงานดีๆเข้ามาในบ้านเนาะบางคนแบบมีเครียดปัญหาเรื่องเงินได้มาเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆนะหลักแสนหลักล้าน แต่ มันไม่เก็บไม่อยู่เลยสักทีมันจะมีคนมาผลาญเงินคุณออกตลอดเวลาคุณเลยเครียดท่านก็เลยแนะนำว่าโอเคเอาแบบดวงไฟก็ได้ค่ะประดับไว้อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นดวงทั่วๆไปบางคนอาจจะใช้ได้จริงๆแต่บางคนอาจจะแบบว่า ได้แบบไม่ 100% นะคะต้องบอกก่อนนะว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะนีน่าพยายามสื่อให้แบบทั่วๆไปนะคะคือนีน่าเองก็ไม่รู้ว่านีน่าเห็นเป็นบ้านของใครอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะก็พูดให้ฟังนะคะโอเคเรามาดูคำพูดในสิ่งที่ท่านจะบอกถึงคุณบ้าง มาดู Oracle Oracle ของคุณ นะคะใบนี้เลยใบแรกเลยใบนี้ท่านบอกว่า คือ จริงๆในเดือนนี้หรือ3เดือนที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ตัวของพิจิกอาจจะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าบางทีจะกระทบเทือนใจโดนใครติฉินนินทาพูดให้ไม่ดีเสียชื่อเสียงบ้างหรือว่าแบบ discredit บ้างแบล็คลิสต์คุณบ้างอะไรก็ตามมันก็แล้วแต่ใครจะเจอแบบไหนยังไงเนาะแต่ท่านได้บอกว่าการพูดการที่เราเนี่ยตัวพิจิกนะถ้ามีคนพูดไม่ดีมาเราไม่ต้องไปพูดดีต่อไม่ใช่ถ้ามีคนพูดไม่ดีให้เรามาเนาะเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่านะเราไม่ต้องไปโต้ตอบ เราไม่ต้องไปโต้ตอบเขา เขานินทาเรามาเราไม่ต้องไปนินทาเขากลับ การพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นทำให้เราเนี่ยเสียพลังงานแย่ๆเนาะแล้วก็ยังเสียชื่อเสียงของเราด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นสมมุติว่า มีคนมานินทานีน่าเนาะคอมเมนต์ไม่ดีนู่นนี่นั่นบางทีเราก็แบบเอ้ยดันไปอ่านเจอคอมเมนต์ไม่ดีแล้วเราก็เอาคนคนเนี้ยไปพูดให้คน ข้างๆเราฟังอย่างเงี้ยไม่ควรท่านบอกแบบนี้ค่ะไม่ควรมันจะเสียพลังงานเราเสียพลังงานดีๆของเราเราดูแต่พลังงานบวกๆดีกว่าพลังงานเราไม่ต้องไปคิดนะคะท่านเลยบอกแบบนี้เนาะคือนีน่าเองก็ คือ ถ้ามองว่าเดือนสิงหาเนี่ยคือแบบมีไหมมี ช่วงต้นเดือนคือแบบมันก็จะมีบางคลิปที่แบบว่า คนที่เขาบางกลุ่มเนาะเขาก็มันเป็นอารมณ์แบบติดลบนะคะ แล้วเผอิญบางทีนีน่าก็ไปอ่านเจอ แล้วแอดมินเขาก็อ่านเจออะไรประมาณนี้เพราะแอดมินเขาดูตัวนี้ให้อยู่คือเขาจะเฝ้าอันนี้ให้อยู่แล้วนะคะเฝ้าระบบให้ดูแลระบบให้อยู่แล้ว เขาจะ ไม่ค่อยเอาคำพูดลบๆพวกนี้ค่ะมาให้นีน่า มาพูดให้น่าฟังเพราะเขารู้ว่านีน่าจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคน แคร์ความรู้สึก ของคนเยอะอะไรประมาณนี้เขาจะไม่พูดให้นีน่าฟังเลยว่าแบบอาจารย์มีคนทักพิมพ์ข้อความคอมเมนต์มาแย่ๆแบบนี้นะเขาจะไม่พูด นี่น่าก็แปลกนะคือเขาบอกว่าจะไปรับทำไมไปรับทำไมอะไรพวกนี้ แล้วทีน่าเองก็แบบบางทีก็จะผ่านเลยไปจะไม่ใส่ใจอันไหนที่เป็นคำลบแย่ๆเราก็จะไม่ใส่ใจใช่ไหมแต่ถ้าอันไหนที่แบบว่าดีๆบวกๆเราก็จะแบบให้พลังให้กำลังใจเขาให้พลังงานดีๆกับเขากลับคืนไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พยายามบอก แอดมินทีมงานที่อยู่เบื้องหลังคือ บางอย่างก็ไม่ต้องโต้ตอบ ไม่พูดซะดีกว่ามันจะทำให้เราเสียพลังดีๆกำลังใจเนาะแต่บางอย่างที่ถ้าเขาพูดจนแบบ เขาเรียกว่านะเหมือน คือไม่ให้เกียรติเราและยังไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์ของเราด้วยบางที บางทีเราก็ไม่อยากคอมเมนต์ว่าเขาอ่ะคือไม่อยากจะโต้ตอบกลับไปมัน เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนที่พิจิกกำลังเจอแหละนะคะกำลังเจอในช่วงเวลานี้ก็คือแบบไม่ต้องโต้ตอบหรอก ปล่อยเลยไป ถ้าโต้ตอบไปมันก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสาดกันไปสาดกันมาไม่จากจบจากสิ้นนะเนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะไม่ต้องคิดไม่ต้องแบบอันนี้ละเนาะอ่ะโอเค แล้วก็ท่านบอกด้วยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจุดเด่น มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครมีความสง่างามไม่เหมือนใครมักจะมีสายตาหลายๆคู่มองมาที่จ้องมองมาที่ตัวคุณจ้องมาที่ตัวคุณนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่ท่านบอกว่าเมื่อไหร่ที่พิจิกจดจ่อ อยู่กับ มาตรฐานของคนอื่น คือคุณรู้ว่าคนนี้คนนี้เขามีมาตรฐานแบบนี้มาตรฐานสูงแต่คุณอาจจะแบบมาตรฐานไม่ได้สูงเท่าเขาคุณมัวจดจ่ออยู่ดูแต่คนคนนั้นคุณไม่ต้องไปจดจ่อดูเขาหรอกคุณดูที่คุณนี่แหละดูตัวคุณคุณเองว่าเราวันนี้ทำดีที่สุดหรือยังทำพอหรือยังนะคะดีหรือยังเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม ความสำเร็จอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ มันทำได้ง่ายมากคือการที่เราไม่ไปนินทา ไม่ต้องไปดูคนนู้นว่าอุ๊ยเขาเก่งจังเลย เฮ้ยแต่ทำไมเราไม่เก่งวะประมาณเนี้ยไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปคิดนะคะท่านบอกแบบนี้นะ และท่านก็บอกว่าคุณเนี่ยพิจิกนะจะเป็นคนที่แบบว่ามักจะให้คนอื่นตลอดให้คนอื่นเสมอแต่คุณน่ะไม่เคยได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจากใครเลยมันเป็นความน้อยใจและท่านก็จะเหมือนแบบท่านมาปลอบโยนคุณคอยเหมือนกับว่าคอยแบบจับมือเคียงข้างไปกับคุณนะคะท่านบอกแบบนี้นะแล้วก็ ท่านยังบอกว่า ความคิดของคุณน่ะ มันเป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือนมันจะเป็นเหมือนแรงพลังงานที่แบบว่าคิดแต่บวกบวกเข้ามามันก็จะเจอแต่บวกบวกถ้าคิดแต่ลบๆมันก็จะเจอแต่สิ่งลบๆนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์คุณพูดอะไรคุณจะได้อย่างนั้นถ้าคุณพูดไม่ดีว่า เฮ้ยทำไมแบบวันนี้เงินนู่นนี่นั่นไม่ดีเลยมันก็จะดึงแต่พลังงานลบเข้ามาทั้งวันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เลยนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า พูดแต่พลังบวกๆนะท่านบอกแบบนี้นะคะท่านคอยให้กำลังใจคุณอยู่ท่านคอยอบอุ้มคุณอยู่ ร่างกายของคุณน่ะมีค่า ท่านบอกว่าร่างกายของคุณน่ะมีค่าเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นควรเลือกแต่สิ่งที่ดี ดูแลร่างกายตัวเอง ให้สะท้อนถึงจิตสำนึกจิตใจของคุณแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่มีคนเขา ชื่นชมคุณนะคะให้คุณขอบคุณเขา ใครพูดอะไรกับคุณว่าแบบเก่งจังเลยอุ้ยแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยคุณขอบคุณเขาไปเลยนะขอบคุณนะคะอะไรประมาณนี้นะคะคือนีน่าเองก็ใช้คำประมาณนี้แหละทุกครั้งนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่า ภาระหน้าที่ของคุณหรือความรับผิดชอบของคุณน่ะในปัจจุบันเนี่ยคือมันเยอะ บางทีคุณอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองเพราะฉะนั้น ลองให้เวลาตัวเองบ้างดูแลตัวเองบ้างนะคะลองให้ตัวเองบ้างดูแลตัวเองบ้างและท่านยังบอกอีกนะว่า ในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะมีใครบ้างจะมีใครสักกี่คนนะที่จะได้รับความรักจากคุณจะได้ความเมตตาจากคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดแล้วเป็นคนที่มีพลังงานดีๆ energy ดีๆยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะคะจิตใจของคุณมันล้ำค่าอยู่แล้วนะคะให้พลังตัวเองบวกๆเยอะๆนะ แล้วก็ท่านยังบอกด้วยนะว่าตัวพิจิกอะนี่น่าเห็นเป็นภาพว่าแบบพิจิกบางท่านอะไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเช่นโคกระบือด้วยอันนี้คือพลังบุญของคุณเช่นกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือใบนี้เลย ท่านจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย นะคะคอยระแวดระวังภัยให้กับคุณท่านเป็นเหมือนพ่อของคุณที่คอยกอดคุณเอาไว้ในอ้อมกอดของท่านท่านเป็นเหมือนแม่ของคุณจะเป็นแม่ก็ได้หรือจะเป็นพ่อก็ได้ค่ะที่คอยระวังภัยให้กับลูกน้อยอ่ะคือนี่น่ารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นมากเลยนะพิจิก อบอุ่นมากเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะที่นีน่าบอกไปก็คือว่า อย่าลืมท่าน อย่าลืมท่านเพราะว่าบางคนอะ อาทิตย์หนึ่งไหว้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะอย่าลืมท่าน คุณไม่เคยขาดตกบกพร่องหรอกเรื่องพวกนี้นะคะแต่ท่านก็ให้กำลังใจคุณอยู่นะท่านไม่เคยทิ้งท่านด้วยท่านน่ะไม่เคยทิ้งคุณด้วยซ้ำนะคะคอยช่วยคุณไม่ได้ช่วยแค่คุณคนเดียวช่วยคนในบ้านด้วยคุณน่ะเป็นเหมือนลูกน้อยของท่านเห็นไหมคะ สวยไหมนี่น่าเห็นเป็นภาพแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบ ทำไมมีความอบอุ่นมากขนาดนี้อ่ะ อาจจะเป็นเหมือนแม่คุณเป็นเหมือนพ่อคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าท่านบอกอยู่แล้วนะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าท่านคือคนในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณก็ได้ค่ะที่ท่านคอยตามคุ้มครองพวกคุณอยู่นะคะอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิกนะนี่น่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะจะเจออะไรก็ตามคือขอบคุณเอาไว้ก่อนใครพูดไม่ดีอะไรมาก็ขอบคุณเอาไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไป เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบไม่ต้องไปร้อนตามพวกเขาเนาะใครจะร้อนอะไรมาก็คือก็ปล่อยให้เขาร้อนไปเราไม่ต้องร้อนหรอกใจเย็นไว้นะคะ โอเคเจอกันใหม่นะคะสวัสดีก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ